นี่คือจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวของฟาร์ม หนูนาพารวยนะครับผมเป็นจุดที่สวยมาก ดูจากบริเวณแล้วนะครับ จากคอนโซลของเราก็คือ ด้านซ้าย จะเป็น ด้านซ้ายนี่ก็คือเป็นตัวบ้านนะครับ มีบ่อน้ำมี ฟาร์ม มีต้นมะพร้าวนะฮะเป็นสวน แล้วก็เป็นตัวฟาร์ม มีกบนก หนูนาปลาไหลที่รวมอยู่ในบริเวณนี้นะครับผม อันนี้เป็นภาพรวมๆนี่คือเป็นคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ ส่วนด้านนอกกำแพงไปนี้ก็จะเป็นท้องนาครับผมเราจะเป็นท้องนา แล้วก็ที่เราเห็นรถวิ่งอยู่นี้ก็คือกลางคืนจะสวยมาก เพราะว่า เป็นสายเอเชียนะฮะเป็นที่ ติดกับถนนก็จะมีรถวิ่ง ตอนนี้รถเยอะมากเลยช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือว่าเทศกาลสำคัญสำคัญปีใหม่สงกรานต์ตรุษจีนอะไรอย่างนี้ก็จะ ทิวทัศน์ตรงนี้งามมากๆ ส่วนถ้าเป็นกลางคืนนี้ก็จะเห็นไฟ ทางที่เป็น ไฟทางของทางหลวงที่ดวงใหญ่ๆของบริเวณสี่แยกสายเอเชีย หรือว่าแยกตากฟ้า นะครับ ก็จะ ส่องสว่างเห็นทิวทัศน์ได้สวยสดงดงาม สุดยอดครับผม จุดตรงนี้สวยงามมากสำหรับ เหมาะที่เราทำจุด ชมวิว แล้วก็สำหรับ present ให้กับลูกค้าเวลามาติดต่อ ในเรื่องของการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนาเราเอาไปจำหน่ายนะฮะ แล้วก็ส่วนใครก็เพื่อนๆหรือว่า ชมรมใครที่ จะมา relax เพื่อผ่อนคลาย หลังจากการจบภารกิจการทำงานวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือเทศกาลเนี่ย เราก็มีการบริการได้นะฮะ อาจจะมาเป็นหมู่คณะเป็นทริปเล็กๆ เช่นใครอยากมา ดักหนูแย่รูปลาไหล หรือว่าวางเบ็ด เราจะมีทีมงานยอดฝีมือนะฮะที่ใช้สำหรับบริการเรา แต่ละท่านแต่ละท่าน ซึ่งเรามี ค่าวิชาความรู้หรือว่าค่าเดินทางค่าพาไปหาเนี่ยก็จะมีนิดหน่อย แล้วเราก็มีอาหารการกินที่พร้อมสมบูรณ์นะครับ ส่วนที่พักก็ไม่มีปัญหานะครับผมที่พักเราก็ในส่วนตรงนี้เรามีห้องน้ำห้องท่าอำนวยความสะดวก สามารถนอนได้นะฮะเรามี ถ้าเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งก็จะมีเต็นท์ ไว้สำหรับ กางให้นอนแบบ เป็นสองคน นะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันก็โอเคครับ เราสะดวกสบายทุกอย่างครับผมถ้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังครับมะพร้าวเราเนี่ยกินได้หมดนะครับผมมะพร้าวน้ำหอม โอเคนะครับ เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะครับผม